มาดูคำสั่งที่บอทขับเทรดนะคะ ในบัญชี Binance นั่นเองนะคะ ปาล์มจะขอแนะนำว่าบอทขับนะคะ มีหน้าที่นะคะ เทรดแทนเราใน อ่า Exchange Binance เท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถที่จะโยกเงินเราออกไปไหนได้ และไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเงินของเรานะคะ มีเพียงสิทธิ์ออกคำสั่งซื้อขายทำกำไรเท่านั้น นี่คือความปลอดภัยขั้นสูงสุด ปลอดภัยขั้นสุดยอดของการมีบอทเทรดคริปโตเคอเรนซีแล้วนะคะ ถ้าเป็นการฝากเทรดหรือระดมเงินไปเพื่อเทรด อันนี้จะมีความเสี่ยงสูงมาก แต่ปามบอกได้เลยว่าความเสี่ยงที่นี่แทบจะเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงใน อ่า ความเสี่ยงที่เป็น เก้าสิบ แค่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความเสี่ยงที่เราจะรับไม่ได้ในการที่เหรียญมีการผันผวนเท่านั้นเองค่ะ มาดูนะคะว่าคำสั่งเทรดที่ปาล์มเทรดตัวเหรียญ dot up นี้ไว้นะคะ จะเป็นยังไงเขาซื้อยังไงและขายยังไงนั่นเองนะคะ อืม เมื่อวานนี้นะคะ เรามาดูของเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่สิบ เราของ ของ เราดูของเมื่อวานก่อนนะคะ วันที่สิบสาม คือตอนที่วันที่สิบสามอะค่ะ เหรียญเขาจะมีการ สวิงลงนะคะ แล้วก็ บอร์ดก็จะทำการซื้อเก็บไว้ และทำการขาย ในขณะนั้นด้วย หมายถึงว่าถ้าการขายคือเขาซื้อมาราคาน้อยกว่านั้น แล้วเขาก็มาขายในราคาสวิงลงอีกด้วยนั่นเองนะคะ เช่นนะคะ ถ้าเขาซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เขาก็จะมาขาย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อย่างนี้นะคะ ดูเหมือนมันจะเป็นคำสั่งที่แต่ละเหรียญจะต่างกันไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเขาออกคำสั่งซื้อเยอะพอสมควรนะคะ มาดูว่าเขาซื้อในวันที่สิบสาม ซื้อกี่ไม้นั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ไม้ในออกในการออกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วพอเหรียญดีดกลับมานะคะ ย่อตัวดีดกลับมา เขาก็จะขายในราคาส่วนต่างที่ประมาณ สิบ เหรียญบ้าง สิบห้า เหรียญบ้าง ยี่สิบ เหรียญบ้างนั่นเองนะคะ อันนี้ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบ ซื้อในราคา อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ซื้ออยู่นะคะ ซื้อในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวนี้ก็มาขายในราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ราคา หนึ่งร้อยหก สิบห้า ซื้อในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซื้อในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ขายในราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ นี่คือสุดยอดของการทำกำไร เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเราเทรดมือแล้วตั้งคำสั่งเทรดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาเฝ้าจอและ stop stop กำไรไว้หมดนั่นเองนะคะ stop loss ไว้หมดว่า ก็ต้องมานั่งเฝ้าจอ มันหมดปัญหาของการนั่งเฝ้าจอ แล้วหมดปัญหาของการที่เราจะคิดว่าทุนเราจะหายไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้นะคะ จะแบ่งทุนเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ไว้นะคะ ซื้อไป ห้าสิบ แล้วถ้าทุนที่เหลือ ห้าสิบ ซื้อเต็มจำนวนทุนที่แบ่งไว้ ห้าสิบ แล้วก็จะไปแบ่งอีกทุนหนึ่ง แล้วก็กลับมาขายอีกนั่นเองนะคะ กลายเป็นว่าทุนเราไม่หายหรือทุนกระแสเงินสดของเราจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นี่คือสุดยอดของบอร์ดแล้วจ้า